กันมันกว่าเว้ย
ถอดชุดมาดิมึงอ่ะมึงถอดชุดมาดิเออมามึงมาต่อยกูก็ได้มา
ใน
มามามา
แล้วมึงถือธนูมาทำไมอะ
โอ้กูกดผิดมาดิ
เก็บธนูไว้มาดิแอะแอะ มา
มา
โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียแม่งถือขวานเขาบอกต่อย
มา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 ต่อยก็ต่อยมา
มา มาดิ
ดีมาดิ
มาดิ มาดิ
มึงเข้ามาดิกูเดินอยู่มึงก็เดินหนีกูไอ้เหี้ย
มาดิ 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 มาดิมาดิ
เออเอาดิ เออเอาดิเออ
อืม อืม มาดิ
เฮ้ยกูวิ่งหนี
มาดิ มาดิ
เออไอ้ผู้วิ่งไอ้ผู้วิ่งเรียบร้อย
อย่าหนี
เฮ้ยอย่าใช้อาวุธดิเฮ้ยฟุกจัดการดิ
แล้วมันแล้วมึงวิ่งแล้วมันวิ่งหนีอะพวกมึงดูดิแล้ว
ไม่วิ่งหนีไม่ได้วิ่งหนี
ต่อยอะไรมันต่อยวิ่งหนี
ไอ้เหี้ยเลือดมันเต็มไหมล่ะดูอะ
มึงวิ่งเนี่ย
ไอ้เหี้ย
อย่ามันมันมันนักว่ามึงอะ
เดี๋ยวมันเต็มเลยมึงเลยอะ
นี่บ้าหรือเปล่า ฮะ
เออนะมันใช้อาวุธมันใช้อาวุธเห็นไหมมันใช้อาวุธจริงเห็นไหม เอออยู่ๆมันใช้อาวุธจริงไม่ดีนะไม่ดีนะทำอย่างนี้ไม่ดีนะ